สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้ปลากะแยงกับผักใบอีตู่ กับใบอีตู่เนาะ จากสวนป้าเป ปลานี่ลุงแถมเป็นคนหามา ป้าเปเป็นคนคั่วปลาให้ เดี๋ยวกะสิไปแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากะแยงไข่จ้า เวลาเพิ่นแกงปลากะแยงใส่หน่อไม้ส้มนี่กะบ่มีเครื่องปรุงหยังหลายจ้ะ มีหน่อไม้ส้ม ถ้าเกิดว่าหน่อไม้ส้มมันเค็มเนี่ย เฮาก็ต้องล้างออก ล้างน้ำออก แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ไปต้มนะคะ แต่ว่าหน่อไม้ส้มที่แม่เฮ็ดเนี่ยบ่เค็มหลาย ก็สิส้มพอดี ก็เลยใส่แค่น้ำ แล้วก็สิเอาไปต้ม อุปกรณ์การปรุงแค่มีชูรสนิดหน่อยตามที่เฮาต้องการนะคะ ก็บ่ใส่อิหยังอีกเลย เพิ่นบอกว่าหน่อไม้ส้มเนี่ยห้ามใส่ปลาร้าเด้อ ห้ามใส่ปลาแดกเด้อ จำไว้เด้อจ้า
อันนี้หม้อเดือดได้ที่แล้ว สุกแล้ว เมื่อกี้ใส่ผงชูรสไปแล้วนะคะ บ่ให้เบิ่งว่าหลายปานใด ใส่จนนัวพุ้นละ บ่ใส่หยังเลยค่ะ แล้วก็ใส่ปลา จึ๊บ แล้วก็บ่ต้องคน เดี๋ยวปลาสิคาว ถ้าต้มปลาบ่ต้องคน ถ้าคนมันสิคาว แค่นี้ นี่สุกแล้ว สุกแล้วเฮากะใส่ผักอีตู่จ้ะ ใส่ครึ่งกิโลนี่แหละ สะออน ขึ้นเนี่ย อุ้ย ปิดไฟ แม่ครัวสมัยใหม่กะเตหันเตเนี่ย ปิดไฟแล้วเราก็จะซีม แซ่บแล้วจ้า ไปกิน
มาเด้อ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากะแยงไข่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มีไผอยากนำบ่ เห็นแล้วคึดฮอดบ้านบ่คะ อันนี้สำหรับคนที่อยู่ไกลๆ บ้าน เดี๋ยวสิกินเผื่อเด้อ มาเด้อซุคน
มันมากินเนี่ย เดี๋ยวกินตักเอาโลดเดี๋ยวอยู่ตามเนี่ย